เฮ้ยเคยเป็นปลากันหรือเปล่าวันนี้ผมจะมาเป็นปลาครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาเราเป็นปลาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบดังสุภาษิตไทยที่เขาเรียกว่าปลาเล็กกินปลาใหญ่ย่อมตายไปเป็นซากขี้ เอ้ยปลาใหญ่กินปลาเล็กไอ้บ้าเอ้ยพูดผิดมาต้องเยอะซึ่งการที่เราจะเป็นปลาเนี่ยโอ้โหเราจะมาเป็นปลาแบบปลาทองอะไรก็ไม่ได้ครับเป็นนี่แหละครับผมเป็นปิรันย่านั่นแหละครับมาแล้วครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับผมเรากำลังจะต้องหาเหยื่อครับผมไหนเอาเหยื่อมาให้ฉันกินหน่อยเซ่ฉันต้องการจะกินโอ้โหนั่นปลาใหญ่ครับผมเราจะเข้าใกล้ปลาใหญ่ไม่ได้ปลาอะไรไม่ได้กินหินอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ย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 ไปไปไปเร็วเร็วเร็วเราต้องหาปลาเล็กๆกินก่อนนี่ไงกินกุ้งกินกุ้งกุ้งกุลาดำกินกัดนี่ไงเพื่อนช่วยกันเพื่อนเพื่อนช่วยกันนั่นแหละถูกต้อง เสร็จเอาเพื่อนเพื่อน เฮ้ยขอเนื้อกูกินบ้างเลเวลกูต้องอัพโอ้โหโคตรเซ็งไหนไหนไหนไอ้นี่มันหลบอยู่ในน้ำกินมันกินมันเอาดิเอาดิเอาดิใครกัดเร็วกันเล่าโอ้โหยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะกินไปดีครับรออะไรครับผมเนื้ออันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เฮ้ยไม่อย่าตอด นี่ของกูของกูไอ้บ้าโอ้ยเกลียดแค่กูฆ่าตั้งนานมึงแย่มาก บังอาจกินปลาเล็กเหรอนี่ต้องมาไฟกับกูนี่ ไฟกับกูไฟกับกู เจอปิรันย่าหน่อยเป็นไงเราขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อยอย่าตัวอื่นอย่ามาแย่งเนื้อนะตอนนี้เราเป็นปิรันย่าตัวใหญ่ขึ้น <laughs> มาเลยครับปลาตัวไหนก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละครับผมไม่ว่าจะมาเป็นปลาแบบไหนยกเว้นตัวนั้นครับไม่เอาครับตัวนั้นใหญ่ไป มา เอ้ยกุ้งเหรอกุ้งเหรอมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่านี่ไงเรากัดขึ้นมาข้างบนแล้วเป็นยังไงล่ะครับผม โอ้โหเนื้อโอชะขอเถอะ โอเคเวล3แล้วเว้ยตัวเราใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะฮะสิ่งที่เรากินได้ก็คือกุ้งนะครับเพราะมันจับง่ายมากนะครับแล้วก็กัดแบบ ตายเร็วอ่ะกุ้งอ่ะถ้าเราเกิดมาเป็นปลาปิรันย่าเนี่ยเราต้องมากินกุ้งก่อน ขอดูกุ้งก่อนครับผมอยากกินเหลือเกินกุ้งน้อยนี่ดีกว่ากินปลาทูน่าปลาทูน่าไขมันต่ำติดอะดิพวกมึงอ้าวกูเนี่ยแหละติดไม่ใช่พวกมึงติดโอ้ เร็ว ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับได้ครับจับได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ โหไม่นึกไม่ฝันว่าจะจับปลาตัวเล็กได้งงๆโอ้ยตัวเริ่มโตแล้วอะนี่แหละครับการจำลองชีวิตเป็นปลาของเราเนี่ยเป็นปลานะบอกแล้วว่ามันลำบากนะครับผมก่อนจะกินทีละอันสองอันเนี่ยมันยากแค่ไหน ดูมันยากนะการเป็นปลาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยอุ้ยอุ้ยเอ้ยมาแย่งเรากินเหรอโอ้โหนี่ต้องไฟละ ไอปลาตัวใหญ่นี่มันมาแย่งเรากินได้ยังไง ไหนเล่าแย่งกินเหรอนี่ไงกัดกลางอากาศอะรู้จักเปล่านี่ไงแตกเลย เนื้อมึงแตกเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหบังอาจมากนะ มาแย่งเนื้อเรากินได้ยังไง โถ่เอ้ย ถ้าปลามีปากก็คงจะพูดแบบนี้แหละไอ้นี่แกแย่งเนื้อฉันนี่ไงกุ้งกุ้งตัวกุ้งกุ้งกุ้ง กัดกุ้งดิโอ้โหมันจุกเว้ยมันจุกเหรอกุ้งหัดจุกเหรอจุกเป็นเหรอจุกเป็นใช่ไหมเล่ามาลากเขาไปกินในถ้ำครับผม โอ้ยอร่อยเหลือเกินเนื้อกุ้ง กัดเสร็จแล้วเป็นเนื้อปลาโอ้พระเจ้าช่วย ฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้ในโลก กุ้งอีกแล้วครับผม จังหวะนี้กุ้งตัวไหนก็ได้ กุ้งตัวไหนก็ได้ขอกินหน่อยอย่าอย่าอย่าแย่งเนื้อกู ปิเรนเยอร์ตัวอื่นอย่าดิโหยถึงจะเป็นพวกเดียวกันแต่ฉันก็ต้องการจะกินคนเดียวอ่ะเขาจะลมบอหอบอกเลยว่าตัวใหญ่มากตอนนี้ตัวใหญ่มาก นี่ไงเจอกุ้งอีกแล้วโอ้โหกุ้งแถวนี้แม่งเยอะจริงๆกินกุ้งนี่แหละชีวิตกูมีแต่การกินกุ้งกินกินอ้วกแตกไหมครับกุ้งนี่ไงปลาทูน่าเต็มเลยดูดจวบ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 ดูดมาดูดมา อุ้ยอุ้ยนี่ไงปลาทูน่าใหญ่มากตัวนี้แหละหัวหน้าแก ฉันรู้ว่านี่คือหัวหน้าแก ดูดมาดูดมากินกัดกินดูดดูดมากินกินโอ้โหไปนี่ไงกัดได้แล้วกัดหางกัดหางขาดขาด สุดยอด โอ้โหในที่สุดก็ไม่ได้กินแต่เนื้อกุ้งฮะตอนนี้ได้กินเนื้อปลาทูน่าแล้ว ทูน่าอีกแล้วปลาทูน่าเยอะมากครับตรงนี้ กัดไปเลยครับกัดดิครับโอ้โหกัดไม่ได้ครับ กัดดิครับโอ้โหอะไรเนี่ยกัดอะไรไม่โดนเลยโอ้โหอัปเด็กมาบ้างไปเนี่ย ทำไมกัดไม่โดนสักตัวนี่ไงแล้วโดนแล้ววู้ฮู้ ดูจวบจวบครับ แซบ บอกเลยว่าแซบตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ ไหนขอเจอหน่อยไอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้คงไม่ไหวนะครับขอไปไกลๆตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่ตัวเองจะโดนกัดตายนะครับ มาอยู่ตรงนี้ดีไหมนะ ตรงนี้ดูอันตรายนะครับผมเห็นว่ามันมี โอ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัว อุ้ย เราหลบตรงไหนก่อนดีนี่ไงพักพวกเราเยอะพักพวกเราเยอะตรงเนี้ย อยู่ด้วยกันเพื่อน ปลาไปเล่นยามต้องไปเป็นฝูงเพราะตัวเรามันเล็กไงกัดมันเพื่อนกัดมันดิกัดอย่างนั้นแหละถูกต้องถูกต้อง เอามันไปไหนแล้วอะมันไปไหนแล้วเพื่อน นี่ไงกัดต่อกัดต่อเพื่อนเพื่อนลุยลุย เอ้ยเหลือเนื้อให้กูกินบ้างเพื่อน โอ้ยเพื่อนเลวแดกเนื้อหมดเลยให้กูกินด้วยโอ้ เห็นไหมนี่คือข้อดีของการล่าปลาเป็นฝูงนะครับเราก็จะแบบได้หลายตัวครับแต่ว่า เราก็จะได้ปลาตัวใหญ่ไงครับแต่ว่าเราก็จะไม่ได้กินเนื้อครับผมโอเคเราจะว่ายตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆครับตอนนี้มีเพื่อนเป็นบริการอยู่นะครับ ยังไงครับ แถวนี้มีปลาอะไรหรือเปล่า มาตามแม่น้ำลำคลองฮัลโหลหุยมีตัวใหญ่ป่ะ หุย หุยแถวนี้น่ากลัวเพื่อนหนีเร็ว หนีเร็ว เราควรจะกลับไปเพื่อนเราไม่ควรมาตรงนี้ตรงนี้มันตัวใหญ่ไปกลับไปไอปลาตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนไปไหนหมด อย่าเพิ่งเข้าตูดอย่ากัดตูดอย่าโอ้ยโอ้โหโดนกัดแรงมากไหวไหมเนี่ยเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนโอ้โหชนะเว้ยชนะเว้ยกินกิน อุ้ยน่ากลัวมากเพื่อนตรงนี้มันอันตราย เพื่อนไปไหนหมดล่ะ เฮ้ยเพื่อนพวกเรารวมฝูงก่อนเร็ว เร็วมาอยู่ด้วยกันเตรียมตัวเราจะไปสู้กับไอ้ปลามังกรนี่ มายังเพื่อน ว่ายตามมาเร็วไป ไปมันอยู่แถวนี้แหละไอ้พวกปลามังกรน่ะเราจะมายึดฝูงพวกมัน นี่เลยเพื่อน เจอแล้วบุกเลยเพื่อนบุก บุกมันมาแล้วมันกัดกันแล้วเร็วเพื่อนเพื่อนกัดดีมากเพื่อนเพื่อนขอกินด้วยเพื่อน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 โอเค แบ่งกันนะเพื่อน ใช่แหละเราจะต้องเป็นแบบนี้เพื่อนถูกต้อง ไหนปลามังกรแกอยู่ไหนอีก หอตอนนี้ต้องล่าแล้วครับถึงเวลาออกล่าแล้วอยู่ธรรมดาไม่ได้แล้วนะเพื่อน เรามันสุดยอดแก๊งปลาเบรนย่าโห ทำอะไรเราได้บ้างเนี่ยถามใจดู ถามใจดู หุย หุย เฮ้ยโอ้โหตัวนั้นใหญ่มาก เพื่อนกัดมันดิ กัดมันเลย เพื่อนลุยเพื่อนเดี๋ยวช่วย เอายังไงครับเพื่อนยังไงครับโอ้โหแก๊งเราก็ใหญ่นะ มันมายัง ไปดิไปกัดมันดิ มันรอบล้อมอะไรกันอยู่ตรงนี้เล่าไปกัดมันเร็วแทงให้กูหน่อยเพื่อน โอเครวบรวมพวกได้แล้วครับอู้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 ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเราดีมากเพื่อนเพื่อนสุดยอดเพื่อนขอกินด้วยโอ้โหแซ่บอีหลีโอ้โหใช่เราต้องอยู่กับเพื่อนโอ้โหค้นพบแล้วนู่นไปเอาตัวใหญ่นู่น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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมันมาแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อนมาแล้วโอ้ย นี่นี่นี่ปลามังกรปลามังกร เพื่อนมายัง มามีแบ็คแล้วครับผมอย่าไปกลัวครับไอ้ปลามังกร ไล่กัดมันเลยครับผมมาไฟกันหน่อยมาไฟไปล่ะไฟไปล่ะมาเพื่อนลุยเพื่อนเพื่อนอย่าให้สู้คนเดียวนั่นสู้แล้วพวกแกก็มาแย่งอาหารกูอีเลวอีเพื่อนเลวกูต้องการกินครับ อีเพื่อนเลวอย่าไอ้พวกปลาพวกนี้กัดมันอย่าให้มันมาแย่งเรากินดีมากครับเพื่อนเอามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วปลามังกรมากัดมันเพื่อน กัดมันดิเร็ว เร็วอย่าให้กูต้องสู้เองกัดเลยกัด กัดมันหนีเราแล้วเห็นไหมตัวเราใหญ่กว่ามันเว้ย อย่าไปกลัวดิเพื่อนเพื่อนลุยเลยเพื่อน เอาดิเอาดิกัดกูเข้า3เข้า4อะกลัวอะไรเล่าเอามันดิดีมากจังหวะนี้บอกเลยว่าอย่าแย่งกูแดกเพื่อนเลวมากอีเพื่อนเลวไม่เป็นไรนะเราจะไปช่วยกันเราจะเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรให้ได้ เอาอย่างเพื่อนลุมตัวใหญ่กันเปล่าสนเปล่า สนเปล่าคือเลือดก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อะนะ บวกดิครับรออะไรบวกเร็วเพื่อนบวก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 เพื่อนบวกบวกบวกอย่าให้ตายอย่าให้กูตายเพื่อนบวกดิบวกบวกเพื่อนบวกบวกเร็วเร็วกูจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้ยกูได้กินเถอะเพื่อนกูสาฆ่าไอ้บ้า นี่กูฆ่าคนเดียวเลยนั่นเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย เพื่อนแดกหมดเลยเย็ดเข โห ปลาใหญ่กู ไอ้พวกเพื่อนอยากจะกินเพื่อนให้ตาย โคตรแย่เลยเพื่อนเลวมากนะครับแย่งอาหารเรากินอุตส่าห์ไฟ ปลาใหญ่นะครับนี่คืออาณาจักรของเราแล้วนะครับไม่มีตัวไหนที่จะทำอะไรเราได้ครับ ฮะ ธรรมดาที่ไหนอะพวกเรา ดูเพื่อนซะก่อนหน้าตาโหดแค่ไหนเลือดเปื้อนหน้าขนาดนี้ใครจะมากล้าทำอะไรเรา ไปเลยครับ ไปอีกมุมโลกเลยนะครับเพื่อนตามมาเร็ว สองตัวนี้เป็นคู่หูเรานะครับผมถึงจะแย่งอาหารกันแดกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกครับเราจะไปบุกปลาใหญ่กันแล้วปลาพวกนี้มันปลาด็อกด้อย นี่ไงกัดแม่งเลยปลาดุกเนี่ยกัดปลาดุกดิเพื่อนเพื่อนปลาดุกกัดมันกัดอย่าให้มันหันกลับมากัดเราเพื่อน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 ฆ่ามันเพื่อน เพื่อนทำไมแกไม่ช่วยเรา เอาละเพื่อนก็กลายเป็นอาหารด้วย <laughs> สู้ปลาดุกไม่ไหวนะครับสรุปแล้วปลาดุกแม่งโหดมากนะครับผมโอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมนี้นะครับนะก็ Feed and Grow นะครับนะถ้าใครสนใจก็หามาเล่นได้นะครับนะก็รู้สึกค่อนข้างมันทีเดียวนะครับมีการล่าแบบเป็นฝูงนะครับผมยังไงก็ว่าถ้าอยากลองเป็นปลานะครับผมในชีวิตหนึ่งนะครับก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูคลิป vlog อื่นๆของผมด้วยนะครับสนุกทุกคลิปเลยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ